สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยาชาแนลบ้านซอนะคะ วันนี้นะคะหลังจากที่เก็บผ้าอยู่ที่
ร้อย
บ้านนี้เสร็จแล้วนะคะ งานทอดเทียนก็จะมาเก็บผ้าให้ป้าแตนนะคะ ที่ลานองค์ปู่นะคะ
บอก เออเออ แล้วคันมาให้กูบ่คันให้กูยังบ่แล้วก้อนนะ คันให้กูบันคันให้กูแล้วก้อนก็เมื่อคันให้กูไปฮอดกูแล้วก้อนเอาขึ้นมาให้เลย
เพราะว่ามันได้ตากผ้าลืมเท่าแรกว่าสิมาเก็บแล้วก็อันนั้นมันบ่แล้ว ผ้าอันนั้น
เออเออเอาซ้ำนี้ละ
เอาเนี่ยเขาจะถึงเลยเหรอ
เออเออ
เอาเก้าอี้ขึ้นมา เอาเก้าอี้อีก
เออเอาซ้ำนี้ละ
เอาเก้าอี้ขึ้นมา
เออเออ
ตัดมันเข้าลงมาปวด เอากรรไกรว่ามันจะง่ายประเด็น
ไก่แล้วมันหงายกว่า
ปาดผ้า
ปาดทางจะเอาเอาเวลา เรื่องเดียว
มาค่อยขึ้นใช่ปะค่อยซื้อขึ้นดิ
คนมันอยู่ไส
มันบ่นั่นหรอก
มาคอยจะ
มันถึงหรือบอกเลย
เอา
เถิงเถิง
ไกลเก่งอยู่น้อยๆ
ต้องขึ้นไปต้องการสองคนแล้วมัน
เอา จับเบิ่ง
เอา ว่าสองแล้วค่อยกับถู
กระจับกระจับล่าวแม่ล่ะเนาะกระจับล่าวนำ
ซื้อมาไปซื้อผ้า ซื้อโต๊ะหมูสับมาไว้ต้องมีเลย
สลายนะ
บอกลูกผีซื้อกิน
หืมอะไรก็
อันว่าโต๊ะหมูสับมี
เอาผ้ามา
มีผ้าอันนั้นคนซื้อโต๊ะหมูสับมาไปเพิ่มต้องหมูมากนะ แต่งาน
เอากระเป๋าไว้นี่นะ เอาไปเก็บคู่ไว้นะ
เขาต้องเอาส้นมันใส่ส้นเอาเอาตรง
เออ
บ่าวผู้เฒ่าหรือผู้สาวผู้ไทย
เราผู้ไทย
บ่าวผู้ไทย
สาวผู้ไทย
สาว
จะให้ก็มีแต่บริฟ้อน
อัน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 สาวผู้ไทยมันสีมันสีอันนั้นได้มันคนละอย่างนะอันเนาะ
เออ
สาวผู้ไทยเขาได้ฟ้อน
สาวผู้ไทยสอน
บ่ คัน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 แม่อุ้ยไปแล้วบ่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 เราสิบ่คันรับมาก็กับโบกมือนี่นะไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่เอาจบ อัน อันเพิ่นเว้าอีสานเมืองมวนเอกมวยเอ้ยอีสานเมืองมวน อันเฮาก็ไอ้สิ่ง เพราะว่าผู้ไทยทางทีมบ่ว่าเฮาฟ้อนเฮาสอนผู้ไทยอยู่ทางนี้
เออ
เราว่าเราบอกว่าก็เลยผิดที่ข่อยก็ผิดแล้วเขาจะวนผิดแล้วเขาจะเบิ่ง ก็ข่อยก็มีเจ๊กันวิ่งมาต้อง
เอาคือแล้วเรา เอาแต่ว่าเขา
คือว่าเขาเบิ่งกันถูกก็เขาจะเป็นกันกับซ้อมคนเฮานี่ที่มันมี ไอ้อยากหัว ผมก็กล้าว่าแต่ว่ามีสีสัน
สูตร ตัดผ้าบ่กันไกล แม่ต้องเขาอยู่บ่มื้อนี้
ไป
บ่บ่เห็น
เข้าข้างละ
ทางที่นะคู่ เห็นแต่เสือเสือพาไปกับอันพี่ดาเพิ่นน่ะ
ไปหนูกับไปแล้วหนู
เจ้าเห็นว่าของเจ้าเจ้าย่างเบิ่งอยู่แต่ไฟ
อืม
ไม่ได้ครัวมันบ่เห็นเด้อ
ค่อยบ่ค่อยบ่ได้ย่างล้อ
เจ้าโก้ไม่เห็นเพื่อนเลยค่ะ
ค่อยค่อยฟัง อันน่ะพี่นิด
บอกโทรศัพท์อันนั้น
ที่หนูไลน์ไปหาหนู มีแต่แบบส่งนั่นเหรอ
ใช่แล้ว
แล้วส่งที่หนูส่งไปให้นะบ่ได้เหรอ
ว่าอะไรลูก
มันเป็นถางนั่นน่ะนะมันเอาโครงถางไปแล้ว
อ้าวแม่บ่ว่ามันลูกบ่มาเงินค่าเลขก็บ่มาหาอยู่
เคยเห็นกับตาป้าถูกไหม
อัน
เดี๋ยวมันบอก
แม่ยวดพี่และแม่ลั่นลุงพลนี่มาแจกผ้า
ไม่เลยตกคือ แม่ผู้ใหญ่แล้วถือ
อยู่บ้านแล้วแล้วก็ว่าพี่
อ๋อได้ได้ได้
อันนั้นน่ะอยู่เฮือนระดะอยู่เฮือนสะแพง
ที่ส่งน่ะไม่ใช่เหรอ
เออส่งนั้นแต่ว่ามันเอาได้มา
อยู่เฮือนสะแพงบ่อยู่ไสสะแพงเฮา
คอยบ่ฮู้ว่าได้หรือบ่ได้กับ
ท้ายรถท้ายรถ
อยู่ท้ายรถสะแพง
บ่แม่น อันนั้นเหรอ
ท้ายรถสีเขียว
ตาบายที่กันหนาอันบายเที่ยงที่กันหนา
ท้ายรถเขียวเฮือนสะแพงเด้อ
ถ้าเป็นส่งนะนะ
เอฟซีเอฟซีเพิ่นอยากได้เพิ่นบอกว่าทรงนี้เพิ่นบ่ได้บอกว่า
มึงอันอยู่ไสเดี๋ยวนี้อ่ะ
ได้หยังหยังแบบนี้นะ
เออแม่แม่ส่งไปอ่อนสี่เหลี่ยม ส่งสี่เหลี่ยม
มันเป็นสี่เหลี่ยมมันเป็น
อยู่พี่เบิดทุกคนเดียว
วงรี
เมื่อ
โอ้
ไม่
มี
โห
ได้ย่างมาตอน
อาทิตย์
โอ้โหหันหน้าแม่แม่
ไหนได้อยู่หั่นน่ะ
อันที่บ้านที่บ้านนะเอา
บอกกินแล้วแหล้วความกับอยู่หั่น
มาละ
โทรศัพท์ไปสายของเขา
อันใด ใส่น้ำจิ้มกับมีแต่แต่ผู้นิดแล้วอื่นก็บ่มีแล้ว
นี่ค่ะน้องปุ๊กก็ช่วยนะคะ
จำ
ตัดผ้านะคะ
เอาซื้อหยังมาจีกินจะไปหาน้ำจิ้ม
ก็สำหรับคลิปนี้นะ มาอัปเดตนะคะ
โทรศัพท์ตอนนี้มันจะเสีย
ขอบคุณทุกกำลังใจ สวัสดีค่ะ
โทรศัพท์มันก็เสียไปแต่คือห้องใช้บ่เป็น
ก็ตำตำมาในที่เทียบเพชรไทย ตำเออตำกระเทียมใส่ มันเฮ็ดเป็นอยู่
มันราคาเท่าไหร่ล่ะ
น้ำจิ้มผู้นิดมีอยู่อยู่หั่นน่ะลูก
ฮะมันราคาเท่าไหร่
ห้าร้อยห้าสิบ
ห้าร้อยห้าสิบแล้วแบบที่ส่งมาให้ดู
บักพริกสดบ่แม่บ่ได้ซื้อบ่มีมันเบิด
ถ้าหมูจักว่าไล่ไล่มีอย่างไร
ไปเอาในจัง
เพิ่นก็ส่งมาให้เบิ่งค่ะ
ตัวเด็กเขามา
อันลดให้เพิ่นสี่ร้อยก็เลยได้ขายสี่ร้อยเลยนะ อันบัดนี้ตกตัวน้อยมันจะเป็นเบอร์ เอ็ม นะสามร้อยห้าสิบ
ขายอยู่ไร่
เขาขายหรือว่าแปดร้อย ตายคือขายแพงเลย เขาบอกขายสบายสบาย
เมื่อนั้นเอาไปอบตนะคะแม่นสีเหลืองนั่นแล้วน่ะไปไหน เขาเขาตอนตอนนี้เขาไม่ใช้สีเหลืองจะเพิ่งเขาสีเหลืองแล้ว
เอาพี่ แยกเทียนแล้วมัน
ตัวได้ประทับมาแล้ว ไปแล้วมันยังไม่ห้าสแลกอยู่
ก็อันของมีเฮ็ดแจ้งมาป้าด้วยไหมเนี่ย
ถ้าเป็นสีสเปรย์สแลกอยู่ เอาประจำเมื่อบ้านเอากระตามเพื่อใหญ่มาเลยเด้อเอาไปเฮบอันก็จู่เราหูจักเลยหรอก ได้มันน้ำกันนะ เราจะได้น้อยน้อยกว่าเนาะบ้านพวกมันมันมันขายไม่ได้เอาค่อยจะเอาเด้อคันร้อยที่เราค่อยขายร้อยสร้างได้ว่าค่อยเซิร์ฟกับปิ้งเนี่ยตัวแมนอยู่แล้วเบานะอันนี้นะเขาเขาผ่าท้าเขาหูมันนะ
อืมมันบ่แม่นโซนมันอยู่ไส
อันเราว่าเราจะได้ตัวน้อยซ้ำอยู่เฮินนั่นแหละ
ส่วนมันอยู่นี่ล่ะ ตัวนี้กับแม่นว่า
ไอ้จู่หูจักอยู่เราได้แล้วนะบ้านเฮินตีกันหัวเรา
จำงานปลาหมอสละน้อยว่ะ
เฮินเป็นยังไง
ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ
ตัวร่อนไหม
ตึม
เอาจัดการหนังนะคะไม่เอาลงไปอาจจะได้ขายเมื่อเราคอยนะสี่น้อยนะ
ต้องหาให้พี่เน่งขึ้นเหมือนเลย
เออได้ขายเบิร์ด
ตาดึงเอาขา
กระต่ายมันคนหลาย
โอ้โห
ค่ายากค่าแค่อย่างสหายาก ค่าเอสหมูไปเอส น้ำกระปุ้นเอส
โอ้ยปลาเปะเลยเนาะ
ตาสก่อนเด้อบ่ตาขึ้นเสลาเด้ออย่าให้มันขึ้นมาเฮ็บเด้อ เฮ็บมาซักบ่ออกนะ
อะไรอ่ะ
บอกเขาจะ
เดี๋ยวสิบอกปลา
ซักคือเก่าอะไปซักแล้วก็เอาใส่นั่นไว้
ก็จะไปก็ไม่รีบเอาไป
ปลาซัก
เออเดี๋ยวสิ
ซักท่านว่าแล้วไปใส่
เออเดี๋ยวสิสิบอกแล้ว
เราว่า
มันจะไปให้ฟ้าเอาไปมันจะขึ้นเฮฟ
แกเดี๋ยวบอกเรา
มันจะขึ้นเซล่า
มักมักกะโรนี
แผนกดัก
ผัดมักกะโรนีมายา พี่กี้เราตำ
ของตัวนี้ ของตัวนี้
มันเป็นก้อนเป็นตึงก้อนเป็น
ไปแต่ค่อยมีค่อยมีแต่ตำมะฮุ่งค่อยเมื่อยค่อยไม่
ฮัลโหล
คนเยอะ มีดก็มี
เออเออแม่ทำอันนี้ เดี๋ยวแม่จะเดินไปอ่ามะมะละกอ ปาตุกีตำหมดหรือยังตำมาให้ แม่บ้านสารถีหน่อย เอามาสนิทบอก
บอกให้เขามันเอามาอีกก็ได้
ตำตำตำอีกได้ไหมมี
มีอีกบ่คะ
เขามาถอดผ้าอยู่เนี่ย
กันไกลจ้า
ถามผู้อะไรอยู่ที่เลิศนะตะกี้มันหลายอยู่
เอา เอาอีกฮะ เออแม่เห็นแล้วแต่ว่า
มันน้อย
มัน มันน้อยอยากให้ตำเพิ่ม
อาจารย์ เอามาโลดมัน
เขามาตั้งสองสี่หกคนหนู
โอ้ยมัน มันพ่ออยู่เหรอ
มาตั้งหกคน
ยากบ่ยากน้ำบักแจงไป
บ่บ่มันพ่ออยู่
มาเอามาล้มล้มล้มถ้ากับกับโหน
ถ้าบอกอันนั้น
เออเอาเสียบไว้แค่นี้นะ
เสียบในบ่หรือพัดลม
เดี๋ยวแม่เดินไป
ได้ได้เทียบเลย
สิบ่ได้อยู่บ่
ได้
สิบ่ได้อยู่บ่เสียบ่รู้ว่าเธอมาพักติ
ถ้าไม่ได้จ้างไม่เอาไม่ได้ อืม
มันบ่ได้หยังบ่ได้เฮ็ดหยังมันพากันนั่งอยู่อันนี้
คันบ่นั้นลงมาคันบ่ได้นะ
ส่งแล้วส่งอะไรถ้าได้กินถ้าเอากินมากคัดก็เลย
หมุนไปเต้นห่าง
เอามีดมากินเลย
อัน เบิร์ดอันอันตัวนั้นตัวเก็บไว้นะเบิร์ดระบอกนะ
ไม่ได้
อันนี้บ่แม่นแน่นี่ของ
รีบขึ้นมา
มาจากด้านข่อยข่อยหา
อันนี้แต่ว่าเขาเก็บไว้น่ะนะ
บ่จักอยู่ไส
แล้วเนี่ยหันไปทางนั้น
โอ้ยย่ามันสลายไปไหนมันหมดแล้วตั้งแต่ไหนแล้ว
เออเอามาจากด้านเด่น
สลายไปหมดแล้ว ไม่ได้ก่อน
เก่ง
โอ้ย
บ่ได้ละ
สิ้นก็ได้อยู่มาทิ่มไว้ที่นี่
เอา
เลย
ได้ซ้อนมาให้เพิ่นบ่สะ
มีดอันนี้เลยนะ อันน่ะโอ้ย
ได้ได้สอนอยู่สอนอย่าง
โซนไหนนะค่อยถามมันก็ค่อยถามหามีดมันไปห้า
มีคนปักไปดีบ่ขึ้นดี
ส่วน
นี่ก็ป้าอันนี้เมื่อกี้นี่
โอ้เดี๋ยวมันยังสิล้ม
เอาเอาอันนี้ตัดเอา
กันไก่เฮาอยู่หันเดสะโพ โคนมันก็จะถึงว่า
เรือ
อันนี้เอาโคนมาให้แล้ว
มันบ่ได้ได้กันไก่เด้อยู่ในหันฮะแล้วแต่อันเปียกๆมันเสียบแล้วมีแต่แนวตัดหญ้า
สอด จะไม่ซื้อได้จะลอยคือของโอ้ เสียไปเลยเนาะ
ทิ่มได้แต่แนวตัดหญ้า
เนี่ยพาหนูบอกก็แต่นไปซักเร็วๆได้พยายามมันขึ้นเทียบเลยค่ะ
ยังขึ้นสลา
เนี่ย
มันโต๊ะขึ้น
เออให้เอิ้นเอาแกะ
ค่อยเป็นพวกพวกเมื่อวานนี้มามันเตะได้ฟ้าอ่อน
โอ้ยเอาแล้วนี่นะ
เออแกะแกะแกะออกแล้วโทรให้พ่อใหญ่น่ะลบมาเอาเลย
เออเนี่ย
บอกป้าแตน
โทรไปหาตาวแล้ว
ก็เรามาเอาเลยเนาะ
เพราะว่าเป็นเป๊ะหลายมือแล้วนี่
เออ เขามาหา
เดี๋ยวให้
คือว่า
ก็มาเอาเนาะ
ให้ตัดแล้วก่อนได้นะ
โอ้ยยังโอ้ย
บอกเลย
ถ้าได้คืน
ก็เรียนเก็บอยู่พันแล้วป้าเขามาเก็บอยู่ที่มันไป มือไม่ไปวางกับไปลงงานซอยเด้อ ลงงานเอากล้วย ก็จะเอาเกวียนยูเรียใส่บอกว่า จะเอา
ขี้ไก่มีไหมขี้ไก่
ที่ไก่ยังไม่ซื้อแต่ว่าพี่โบไปใส่แล้ว
ของฉันมาใส่ขี้ไก่
ใช่สอบไปยี่สิบบาทเอาอยู่
งามขึ้น
สั่งแม่
ซอยเลย
ไปแม่ไปด้วย
ถ้าเล็กไปขี่รถไปเอาเลยสั่งนะ
ถ้าเขามาส่งอะสอบละยี่สิบสอง
สอบไปหลายตัว
เอามาแล้วห้าสองร้อย
ตอนนี้เราเอาร้านแล้วไปได้สอบไปยี่สิบบาท
มันก็จะถือแค่เข้าไปเอาตัวนั้นน่ะยี่สิบห้าบาท
เออ
อ้ามันอันนั้นให้เนาะมันช่วงนี้คนบ่ซื้อหลายเนาะ
อัน ใส่ส่วนยางได้ปะ
ได้เมื่อทุกอัน
เข้าไปเสื้อป้ามเหรอใส่ส่วนยางมันเป็นเชื้อราไหม
บ่เฮาก็ใส่ห่างๆเฮาก็บ่ใส่กระตูอ้วนต้นมันน่ะมัน
เออเสื้อเนาะโอนมาพี่เนาะ
เออ มีหลายบ่
โอ้ ไว้ก็สร้างมาเป็น
พ่วงไปแล้วแม่
หมื่นเงินวะไม่ถึงจะพอใส่
พ่วงพ่วง
เป็นพวงเลยตัวเขาเว้า
บอกคำสั่งมาเห็นเขาเห็นคัดแล้ว
เรียนส่วนบ่กี้
โล่งโซ่ได้ด้วยคำสั่งนะ
เออสั่งลงสวนเลย
ไม่เขาเขาไปหน้าเขาได้เขา เขาไปส่งเพื่อนไปบอก
ไป
ชอบอะไรเป็น
ก็สอบมาแล้ว ส่วนยาง
โอ้
ของใครเนาะ
ไม่ได้อยากไปไว้ที่เพิ่มอีกมันบอกค่ะ
มีอยู่คนเดียว
แม่ด่า
กินไม่รู้บ่เคยกินเคยกินที่แต่เก้า
เขากินกันแล้วใช่ไหม
แต่แล้ว
กินเด้อกินเด้อกินโลด
ไม่ดอกหิวข้าวเลยทุกท่านหนูไม่ได้กินแต่มึงเจ้าของไม่ได้กิน
บ่ได้มีฮอดเวลากินข้าวเด้ออยู่หั่นน่ะ
แต่เขาตามแซ่บด้วยมึงเขาตามซื้อมาเมื่อเช้าก็จะได้โลดหรือกินแล้วก็ใหญ่เจ้าเป็นมาใส่
แซ่บ
กระโดดนี่
เอาเด้อเอาเด้อเขาเลย
ปัจจุบันกับเยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิเดินไปเบิ่ง
เอาแม่เจ๊มาแม่
แซ่บเด้อ
นั่นไงเอามาอีกแล้ว
เขาใส่ใจ
ลูกสาว
เขาใส่ใจ
สามเจ้าก่อนนะ
แต่จังว่า
โอ้ ได้ลูกสาวใหญ่เป็นนั้นเนาะว่ามันนั่งมันได้ลูกด้วยเนี่ย
ว่าเป็นสาว
เป็นยังไงตกใจเป็นงูสวัสดิ์
มันเป็นรถเป็นชะลุแล้วเป็น
ก็เป็นงูสวัสดิ์
ลมจริงๆเด้
ล้มจริงๆแต่ว่าเขาก็แสดงต่อ
เออเขาก็แก้สถานการณ์ไว้
ใช่
โรงเรียนปทุมมันนะได้เป็นอ่านศึกษาเด็กเนาะ
บอกโรงเรียนปทุมก็อยู่ขอนแก่นมาเสียว
คือปทุมเลย
ปทุม
ปทุมศึกษา
อยู่ปทุม
เขามาไกล
มันไม่พอดี
อ้าวถ่ายคลิปเขาไปเราคุณบอก
เขาคือออกของ
เรื่องหมูตีแล้ว
พยานเราให้เขาไม่รู้เขาเป็น
นี่ทำไมทำเสียงเจ๊งคุณเราเสือว่าอย่างนี้ได้ทำเพื่อเดี๋ยวไม่ได้ว่าแค่คนนี้เรามีเอาแล้วคือโจ๊กก็คืออันนี้อันนี้เราตัดเจอได้เลยไม่ได้เพื่อนเราก็อยากจะคิดถือหรือคิดถือละ
เพราะว่ามันบกคู่กันอยู่แล้วเนาะ
เราไม่ได้ตอบแล้วมันไม่ได้
เพราะว่ามันบกคู่กันถ้ามันเหลือใครอยู่เนี่ยมันบกคู่กัน
กับผู้อื่นเจ้าของก็ได้ล่ะนะของเขาเสียใจรักนี่ไม่เขาเป็นผู้นำโอ้เสียใจรักจักอัน
เราคือเหลือที่มันยังซื่อๆอยู่เนาะ
ยากอ่ะไม่สิ
ประกาศอยู่เนาะ
ไม่สิ
เพราะมันยังซื่อๆอยู่
กูเป็นเอาค่อยอันออกสีก็ลบออกเราลแต่ว่าให้ข้อมูลนะก็ออกสีก็ก็เอ็ดเป็นไม่เราใส่รถแล้วก็เดี๋ยว
เขาสตาร์ทสิเจอไม่ใช่หมูตะกี้เอ้ยเขาสตาร์ทสิเจอว่าเออเอาดูทุกว่าเออนั่นนั่นเราเขาบอกว่าเห็นเขาบอกเขาบอกเป็นผู้นำสื่อแล้วคุณจะช่วยหมูนั่นนี่ก็ยากคือสมองของคนละหายนะ
เอามือโลดของเฮามันจะสบายเนาะ
บ่เมื่อกับอาหาเอาเมื่อกับเมื่อเขาบ่เมื่อกับไว้ให้อันบ่ใครเต้น
เออ
ป้าไปเหี่ยวป้าไปเหี่ยว
มันเบาได้หนูจะเนี่ย
ว่าไปเที่ยวกันคนเที่ยว
อืม
ตัวนี้ตัวนี้เขา
เอามาได้อยู่ตัวใดก็มาได้ไป
อย่าลืมบอกเขาเด้อตัวนี้เขาสิบ่รู้จักว่าเฮาเอามาเลยตัวนี้นะ
ที่บอกเขาอยู่
รู้จักของผู้ใหญ่การมาสิรู้จักอยู่ของคนอื่นมาบ่
จักอยู่ในบ้าน
เอาหามแล้วก็หามบ่ได้ได้ผู้เดียวนะ
อาจจะบ่รู้จัก
เอาบอกอ๋อมันนั่นน่ะมันหงาย
เอาห้าม
อันผู้ใหญ่บ้าน
มันเบา
ลูกก็หามที่ทางบ่
บอกว่าเดี๋ยวได้ห้ามบ่
โอ้ยหามสองคนแล้วก็เหลือนี่นะ
โอ้ยหลังมุกเป็นปูมุกแล้วบ่จะไม่ใช่เป็นผู้ใหญ่บ้านบ่ เอาโพยเอาซากมานำมาลบเอาห้า
เออเห็นผู้คนหั่นล่ะ
บ่เป็นหยังแต่ว่าเขาก็ว่าไว้ให้มันคือกันเพราะฉะนั้นเออเอาให้โลดเออเขาบ่ต้องไปนั่นหรอก